ทำไมการที่เราทำแบบเนี้ยมันจะรู้สึกถึงจิตใจความรู้สึกที่เรามีอยู่เนี่ยเปลี่ยนไปมันจะผ่องใสต่อให้จะมีความหม่นหมองจรเข้ามาเกิดขึ้นแต่เราก็รู้หนทางแล้วว่าอันไหนคือสิ่งที่เราจะทำในการทำมาหากินมันก็เป็นองค์ประกอบครอบครัวเป็นองค์ประกอบหมดเลยที่อยู่ที่ว่าเราจะวางพื้นฐานใจของเราเนี่ยให้อยู่กับสิ่งเหล่านี้ให้รู้ธรรมเห็นธรรมได้ยังไงมันสำคัญมากๆยังไม่ต้องไปพูดถึงนิพพานก็ได้แต่การดับทุกข์ตรงนี้สำคัญถ้าเมื่อไหร่ที่เราปฏิบัติจนเราสามารถเอาวิธีที่เราปฏิบัติมาดับทุกข์ได้เนี่ย มรรคผลนิพพานมันก็เป็นสิ่งที่บุคคลนั้นอาจจะเป็นที่หวังไปแน่นอนไม่มากก็น้อยแน่นอนเพราะรู้แล้วว่าวิธีการขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยมันดับทุกข์ได้จริงๆนอกจากดับทุกข์ได้แล้วนี่ยังทำให้เรานี่พ้นจากความเป็นสัตว์คือตั้งแต่อริยบุคคลขึ้นไปมันเป็นอะไรที่เราไม่ต้องไปพูดถึงตำแหน่งตรงนั้น แต่มันเป็นความรู้สึกของหัวใจที่การมีชีวิตอยู่หลังจากนี้ไปของเรามันเปลี่ยนไปเรารู้สึกเลยว่าสิ่งที่เรากำลังฝึกเนี่ยมันทรงคุณค่ายิ่งกว่าอะไรทั้งหมดต้องรู้สึกให้ได้ถึงแบบนี้เข้าใจไหมเนี่ยมันจะเคี่ยวกรรมบางทีเราเจออำนาจของทุกข์ที่มันเหนือกำลังของสติมันก็ยิ่งมาทำให้เรายิ่งระลึกว่าเราจะต้องฝึกให้เกิดอำนาจของสติที่มาอยู่ อย่างน้อยให้เท่าทันทุกข์ ไม่ตกต่ำไปกว่าอารมณ์ทุกข์จนเหนือทุกข์นี้ได้คำว่าเหนือทุกข์ขั้นที่ละเอียดขึ้นก็คือเห็นทันว่าสิ่งใดสิ่งเกิดขึ้นย่อมไม่เที่ยงสิ่งนั้นย่อมดับไปเป็นธรรมดาสิ่งใดเกิดขึ้น สิ่งนั้นย่อมดับทั้งสิ้นไม่มีอะไรไม่ดับดับแน่นอนเสื่อมแน่นอนแล้วเราก็กลับมาดูที่ใจของเราที่เรารู้สึกตัวดูลมมีพุทโธทุกอาทิตย์ทุกความคิดทุกอารมณ์ความรู้สึกที่มันเกิดเราก็ลองเอาตัวเนี้ยเป็นเหมือนกับ น้ำที่คอยลาดคอยลดไฟที่มันเกิดขึ้นดู ว่าจริงหรือเปล่าเหมือนที่เราบอกว่าเหมือนเรารวมน้ำลงตุ่มมันถึงจะลดอะไรได้นะ สติสัมปชัญญะที่รวมลงมารู้อยู่ตรงนี้มันก็จะดับไฟทุกกองที่มันเกิดขึ้น ด้วยการที่ไม่จงใจจะไปดับมันแค่รู้สึกขึ้นมา ถึงน้ำเนี่ยน้ำนี่ก็คือความรู้ตัวเปรียบเทียบให้ฟัง
ค่ะ